ไปแล้ว ขโมยแบบงงๆ อ่ะนายไปต่อ โอ้ยเกมเริ่มขึ้น วิ่งลงเลยครับไม่ต้องหลบฮัน ไม่ใช่สายซ่อม ใช่จริงๆด้วยครับตัวอะไรอ่ะ แม่แอน เดอะริปเปอร์ฮันเตอร์รุม ใจเย็นๆครับพี่น้อง ใจเย็นครับพี่น้อง ไปไหนแล้วอ่ะ ตุลาเปลี่ยนเป้าหมายครับขอโทษด้วย ตุลาเปลี่ยนเป้าหมายครับระวังรับตัวให้ดี น้องบอก Cowboy ตึงๆ <laughs> ฟุกได้ครับฟุกปกติไม่ค่อยได้เล่น โอเคครับเสร็จ2เครื่องครับผมเดี๋ยวเราไปป่วนฮันช่วยเพื่อนนิดนึง น้องบอกว่า จูคัน2ตัวเลิกไล่ ฟุกครับฟุก ขอซื้อของหน่อยครับ น้องนักโทษครับผม เขาไปทางไหนอะ โอ้ฮันเตอร์รูมครับผม ไม่รู้ช่วยยังไงครับไม่มั่นใจ <laughs> เป็นคนที่ดึงไม่ค่อยแม่นเราอะ ตอนนี้เหลืออีก3เครื่องครับ มี Cowboy อีก1คนครับผม พาฮันไปที่อื่นครับตอนนี้1 2 3ครบนะครับผม เครื่องครบแล้วนะ อุ้ยขอโทษลืมกด สวัสดีครับคุณเอครับผมวันนี้จอยตี้หรือเปล่าครับผมทางลับอยู่ตรงนี้ Cowboy อย่าพามาทางนี้ นั่นไงบอกแล้วอย่าทัก <laughs> ทักไม่ตรงเลยเรา ให้ตีทีนึงอ่ะ โอเคพังนนช่วยเพื่อนเลยช่วยเพื่อนเลย เราไม่พานั่นไงไปช้าเขาพาไปแล้ว ขโมยแบบงงๆ อ่ะนายไปต่อ ขโมยแบบงงๆ <laughs> เอางงฮันเตอร์งงเอ๊ะนักโทษไปไหนเอ่ยอยู่ไหนวะ เหลืออีกหนึ่งเครื่องครับหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องเครื่องเตรียมแล้วครับ นั่นไงสบายเราละ อุ้ยรักเราครับผม โอ้โหเฉียดไปนิดนึง ขอโทษครับคิดว่าเขาจะ พานไปที่อื่นครับไปที่ไกลประตูทางลับอยู่กลางแมปครับผม ฮันเตอร์ลุมนะครับฉะนั้นต้องให้เขาตีเรารีบล้ม มาให้ตีให้ตีรีบล้มอ่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวฮันเตอร์จะมาลุมสองครับ ผู้ล่าอยู่ใช่ใกล้ฉันคู่เลย โอ้โหแมวดักหน้าแบบงงๆ ไปต่อครับผมรักอะไรกันจัง โอ้โห ขอโทษครับ โอ้ยช่วยไม่ได้ครับผม น้องออกไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องช่วย ดิ้นครับผม เดี๋ยวก่อนสาวน้อยน้อยเกิดอะไรขึ้น ทำไมล้มอ่ะทำไมสาวน้อยล้ม มีน้อง Cowboy อยู่ข้างๆเรานะครับเราไม่เหลือเชือกแล้วนะ จริงๆรีบไปเลยก็ได้ครับผม ช่วยยากครับมันไกลแล้วก็เราไม่น่าไปถึงประตูอะ ทางลับอยู่กลางแมปแต่ยังไม่เปิดครับผม ไม่ต้องช่วยก็ได้ครับขอแค่ชนะ happy แล้ว นั่นไง <laughs> Cowboy มานั่งเป็นเพื่อนอีกโอ้โห โอเคครับผมชนะได้ น้องบอกน่าจะวับไกลนะครับน้องสาวน้อยที่ล้มใช่ไหม อืม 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 อืมอืมโอเคครับผม